ทุกคนดีค่ะวันนี้นะคะ
สวัสดีครั บ
WatchWhy Channel ของเราได้บุกกองมาที่คอนเสิร์ตอะไรน้องไม้
คอนเสิร์ต LOL ครับ
วันนี้เป็นวันที่2นะคะ ซึ่งเมื่อวานเขาจัดไปแล้วเนาะ แต่ว่าเมื่อวานนะคิวเรามันไม่ได้จริงๆนะคะ
ใช่
ก็เลยรู้สึกว่าโอเคยังไงครั้งเนี้ยพลาดไม่ได้ เพราะว่าชอบธีมตั้งแต่เขาประกาศออกมาเลย คือมันเป็นธีมโจรสลัด
ใช่
แล้วก็จริงๆ คือ setlist ของคู่อ่ะ เป็นคู่ที่พวกเราชอบมากๆทั้งหมดเลย ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ครั้งนี้พลาดไม่ได้นะคะ ตัดสินใจที่จะมา ก็เลยได้มาดูเป็นรอบวันอาทิตย์นะคะ ทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าหนี spoil แบบสุดฤทธิ์สุดเดช เพราะว่าเราพยายามที่จะไม่เข้าไปเช็คอะไรทั้งสิ้น
จริง ไม่
เพราะว่าคิดว่าเขาน่าจะหวีดกันแบบ
ที่สุด
ฉ่ำ เพราะจริงๆเล่นทวิตเตอร์เข้าไปปุ๊บแฮชแท็กอันดับหนึ่ง
เพราะ ใช่ทุกอย่าง
คนหวีดฉ่ำ
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งหมดทุกคู่ตอนนี้คือเป็นครั้งแรกที่พี่อ้อมได้ดู
หมด
LOL ครั้งแรกด้วยปะ
ใช่ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าเขาจัดมาหลาย ๆ ปีเนาะแล้วก็สลับสับเปลี่ยนคู่อะไรอย่างเงี้ยแต่คู่ setlist นี้ของ GMM มาเป็นคู่ที่แบบ
เราชอบเราตาม
เราตามหลาย ๆ คู่แล้วก็วันนี้ถ้าเห็นจากสี ก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่าเราคู่ไหน
คู่ไหนใช่
ใครที่เคยเห็นหน้าพี่อ้อมใน react อะไรเงี้ยอาจจะคุ้นๆบ้างนะคะ ก็คือเราก็แบบเจมโฟอยู่แล้วปะ
ใช่ ด้อมคุณหนู
เอ้ย
เราเป็นด้อมคุณหนูก็ติดตามผลงานตั้งแต่แฟนผมมาแล้วก็เลยแบบว่าอยากมาดูหน้างาน
ใช่ อยากเจอตัวจริง เอาจริงคือยังไม่เคยมีโอกาสได้เจอ
ใช่
เลย
ในส่วนของไม้อะไม้ก็ไปตามบ้างของแกรมมี่อะตามในอีเวนต์ต่างๆเรารู้สึกว่าเราชอบในตัวศิลปินต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็น
แบบเนาะ
part ของอีเวนต์เล็กๆที่มีการโชว์ร้องเพลงหรือออกงานต่างๆอะเรารู้สึกเรา happy เราก็เลยแบบชวนพี่อ้อมมาดูดีกว่า
ใช่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน
มันน่า
น่าจะมาดู performance น้องบ้าง เพราะว่าใน part การแสดงทุกคนทำได้ดีอยู่แล้วเนาะ
ใช่
แต่ว่าใน part ของการแบบ on stage อะไรอย่างเงี้ยพี่อ้อมยังไม่เคยมีโอกาสได้ดูสดเลย แต่ว่าก็เห็นบ้างเวลาน้องมีงานคู่มีคอนเดี่ยวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนั้นคือจองไม่ทันนะจ๊ะ
จริง
แล้วก็เดือดมากเลยเห็น LL มันมีโอกาสได้มาพอดีนะคะ คิวได้ด้วย ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค เราจะมาดูแล้วก็เราจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกๆคนนะคะ ใครที่ได้หลงมาดูคลิปนี้หรือว่ามีโอกาสได้มา LOL วันไหนก็แล้วแต่ในปีนี้ก็มาเมามอยกันได้นะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูกันนะจ๊ะเจอกันข้างในค่ะ
แสงไฟที่ปลายทางไม่มีแม้ความฝันที่รออยู่ ปัญหา มีอะไร เพียงใดจะแห่งไหนในโลกทั้งใบแค่มีเธอ เพียงแค่เราจับมือกันเอาไว้ เปลี่ยนใจแล้วจากแค่ชอบชอบกัน เปลี่ยนไปแล้วอยากใช้คำว่ารักเธอ แค่ยิ้มให้ตัวเองก็พอ นี้ต้องเข้าใจกันไปนานๆมองคิดมากทำไม คงไม่น่ารักจะตายแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายถ้าหากว่าเราได้รักกัน อย่าแปลกใจร้ายช่วยเขินอายฉันหน่อย
โอ้น่ารัก
และฉันจะรักเธอไปทุกวัน ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาที่ดวงตาฉั ฉันยังจำเธอในใจ
ครับ ขอบคุณ ครับ ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาอยู่ตรงนี้เพื่อพวกเราทุกคนเลยนะครับ พวกเราทุกคนเนี่ยรักทุกคนมากๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายจริง ๆครับ ผมต้องขอบคุณเพื่อนผมเหมือนกัน เขาก็ อยู่กับผมในทุกช่วงเวลาครับ ไม่แต่ผมก็รักคุณเสมอแหละคือผมรักที่คุณเป็นคุณแล้วก็ผมชอบเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมันมีมวลของความสบายใจที่เราไม่ได้เจอง่ายๆในชีวิตขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ด้วยกันครับ
ขอบคุณมากเช่นกันครับ
ข้างหลังโอ้ผมก็รักข้างหลังทุกคนเหมือนกันนะไม่น้อยใจ
ก็ดีใจมาก ๆ ครับที่ได้มีโฟร์ทมาเป็นคู่ครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออกหรือว่าไม่ค่อยกล้าจะเล่นซีรีส์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับวันที่โอกาสเข้ามาวันที่ได้มาเล่นแฟนผมเป็นประธานนักเรียน My School Best Friend ก็รู้สึกว่าเอาไงดีวะ เราไม่เคยมั่นใจในเรื่องนี้มาก่อน แต่ว่าพอรู้ว่าคู่เราคือโฟร์ทรู้สึกว่า เอ้ย พอไปได้อยู่วะ ก็เลยสู้แล้วโชคดีมากรู้สึกโชคดีมากที่ตัดสินใจอย่างนั้นไปครับ ดีใจมากๆที่ได้ร่วมเดินทางกันมา 4 ปีแล้ว แล้วหวังว่าจะไปต่อๆไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณเพื่อนมากๆ ที่เป็น partner ที่น่ารักมากๆ แล้วก็เป็นคนที่มองตาแล้วรู้ใจ พูดไปหลายรอบแล้วแต่ว่าหลังเวทีเมื่อกี้เขามีมาพูดกับผมเหมือนกันว่า เฮ้ยเจมส์วันนี้เป็นไรเปล่าวะ เหนื่อยหรือเปล่า ตาดูล้าๆนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งปกติมันไม่มีใครจะมาสังเกตเรื่องอะไรพวกนี้หรอกครับ แต่ว่าดีใจที่มีเขาอยู่ข้างๆครับมึงให้คุณน้ำตาซึมเลยเหรอเพื่อน
อันยองค่ะทุกคน จบแล้
จบแล้ว
ว แท่งไฟได้ดับลงไปแล้วตามคอนเสิร์ตทุกคน
ใช่ เออ
แต่บอกว่า joy มากๆคือนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ดู
จริงสนุกมาก
LOL ด้วย
ใช่ใช่
แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่แปลกใจทำไมเขาถึงสามารถทำคอนเสิร์ตแบบ
มาได้สามรอบแล้วอ่ะ
มาได้สามรอบขนาดนี้เออนี่รู้สึกจริง
ใช่
ๆ ว่าในฐานะที่เราแบบเห็นน้องเป็นนักแสดงเนาะเราดูหลาย ๆ เรื่องของน้องแหละอาจจะมีบางเรื่องที่เราอาจจะไม่ได้ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
แต่พอครั้งเนี้ยได้มาเจอการ perform ของน้อง หรือว่าการลำดับโชว์ การลงทุน production ต่าง
จริง
ๆ คือไม่แปลกใจที่ทำไมเขาได้รับกระแสตอบรับในทุกๆ
คือ จริง
ครั้งที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็แบบฐานแฟนเขาถึงได้แน่นขนาดนี้เนาะ
จริง
อันนี้คือแบบดีใจแทนน้องๆทุกคนแล้วก็ทีมเบื้องหลังมากๆ ในฐานะที่พวกเราทำงานเบื้องหลังด้วยอะแล้วเรารู้สึกว่าการได้ไปดู
ใช่ เรา
production ดีๆ แบบนี้มันเติมไฟให้เราได้เยอะมากนะ แล้วก็แบบมันได้ไอเดียอะไรหลาย ๆ อย่างมากๆทุกคน แล้วก็แบบการได้เห็นน้องๆออกมา perform หรือว่าแบบความสัมพันธ์มิตรภาพของพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันจริงมากแล้วมันก็แบบมันเป็นเด็กแก๊งเด็กผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะสนิทกัน แล้วก็เติบโตมาด้วยกันเนาะมันมี story หลาย ๆ อย่างที่เรารู้สึกเราอินร่วมแล้วก็แบบน้ำตาคลอตามเลยนะคือแบบ
จริงจริง
มีหลายคู่ที่เราเองก็ติดตามน้องมานานมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ยพอได้มาเห็นแบบ อย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะการที่เราในฐานะที่เคยแบบทำงานแบบเบื้องหลังอะไรเงี้ย การทำคอนอิมแพกไม่ใช่เรื่องง่าย
จริงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทุกคน
ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆมันยากเย็นมาก
ตั้งแต่เบื้องหลังกว่าจะมาถึงวันงานอ่ะมันท้อมากจริง
มากแล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่เราไม่รู้ ถ้าเกิดเราไม่ได้มาอยู่เบื้องหลังจริง ๆ เราเลยรู้สึกว่าเรา
ใช่
appreciate กับคอนครั้งนี้มาก ๆ แล้วก็ดีใจแทนน้องๆทุกคนเลยที่มีทีม support ที่น่ารักขนาดนี้นะคะ ข้าง ๆ เราเป็นน้องต่างชาติแบบรู้เลยว่าแบบหู
ใช่ก็ enjoy
ดังมากนะ
รักมาก
คือหลาย ๆ ภาษาเลยอะที่แบบอยู่ในฮอลร่วมฮอลเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วแบบมันเต็มไปด้วยคนที่รักแล้วก็
จริง
support น้องจริง ๆเนาะมันก็เลยกลายเป็นหมู่มวลอารมณ์ที่แบบ
ใช่
hype กันขึ้นไปแบบ มากๆ แล้วก็คืออันนี้ชื่นชมจริงๆ คือ production แบบ
ดีมากอ่ะเนี่ยคือแบบสามารถยก production มาได้แบบ
โหไอ้เหี้ยอะไรขนาดนั้นอะ ดิฉันแบบ oh my god
เหมือนทำมานานอ่ะเหมือนคิด concept ครั้งนี้มานานกว่าจะออกมาได้รู้เลยว่าแบบต้องเหนื่อยมากๆเลยทั้งทีมเบื้องหลังและเบื้องหน้าที่สร้างผลงานออกมาให้เราได้ดูอ่ะ
จริง
ก็ดีใจกับน้องๆทั้ง 17 คนอ่ะรวมถึงชีมอนด้วยเป็น
มันด้วยใช่ค่ะ
18 คน ก็คือแบบดีใจมากทุกคู่ แล้วก็เนี้ยแบบว่าเราอะด้อมเจมีไนน์โฟร์ทใช่ไหมแต่เราอะโคตรแบบชอบเพิร์ธเลยอะที่แบบเอาเวทีอยู่ถึงแต่ไม่มีคู่อะเก่งมากเราแบบ
เนาะ เก่งมากอันนี้คือกรี๊ดแล้วก็อินไปกับน้องมากๆแล้วรู้สึกว่าแบบน่าจะเก็บภาพบรรยากาศของทุกๆคู่มาเฉลี่ยเฉลี่ยกันแหละทุกคน
จริง
แต่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันแบบ
ดี
emo เนาะคือ impact มันใหญ่มากๆนะในความรู้สึกของหลายๆคนอะไรเงี้ยเราเองที่เคยแบบอยู่เบื้องหลังเราเห็นถึงแบบหลายๆอย่างเรารู้สึกว่าแบบมือมันยากมันยากมากๆ
ใช่
แล้วก็คนคนเดียวที่ขึ้น
ใช่
on stage นะ timing เวลานั้นต่อให้เป็นสองคนยังยากเลยอ่ะ
ใช
อัน่นี้นับถือใจน้องๆทุกคู่ทุกคนเลยแล้วก็ดีใจกับความสำเร็จครั้งนี้เนาะ
จริง
ก็หวังว่าตัวเองจะมีโอกาสได้มาดู LOL ครั้งหน้า
เออครั้งหน้าเราก็อยากฝากทุกคนว่าครั้งหน้าอยากให้ทุกคนที่ไม่เคยมาดีกว่าก็อยากให้มาร่วมดูความสำเร็จของน้องๆดีกว่าว่าน้องๆอ่ะเขามีการพัฒนาขึ้นนะอย่างเห็นได้ชัดอย่างที่ไม้กับพี่อ้อมมาพูดกันว่าเราอะติดตามหลายๆคู่มาตั้งนานแล้วเราเห็นพัฒนาการแล้วเราก็ยินดีกับน้องๆที่ได้ประสบความสำเร็จได้มีแฟนคลับที่มากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปี
รอ support รอ support นะคะ เนาะ ใช่ ใช่ใช่ เนาะ ใช่โตขึ้นทุกปีจริงๆแล้วก็แบบเรารู้สึกว่าลำดับ
จริง
setlist ของโชว์มันดีมาก
อ๋อดีดีจริง
คือเป็น4 ชั่วโมงที่แบบ เร็วมาก
เร็ว
คือ joy มาก แล้วก็แบบไม่กล้าที่จะลุกไปแม้แต่วินาทีเดียวทุกคนก็คือปวดฉี่จนหน้าเขียว
จริง <laughs> จริง
แต่ก็จะอยู่จนจบ
อยู่จะจบจริง
เพราะว่าแบบมันแบบไม่สามารถจะลุกหนีไปไหนได้คือนี่รู้สึกว่ามันเซอร์ไพรส์มากๆ
จริง ใช่
แล้วก็พออย่างที่ไม้บอกไปว่าคอนเซปต์เขามันชัด มันน่าจะผ่านการคิดมาเป็นระยะเวลาหลายเดือนมากๆอะไรเงี้ย
จริง
มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าตลอดการโชว์มันมีการเรียง sequence ที่เลิศมาก
ใช่
VTR กราฟิกทุกคู่เขา
จริง
balance ได้ดีมากๆ แล้วก็
จริง
ต่อให้ you อาจจะแบบไม่ได้ชอบทุกคู่
ใช่
แบบโดนตกแน่นอน อันนี้กล้าพูดแบบเราโดนตกหลายคนแบบ
ใช่ หลายคู่
ฉันแบบ oh my god
เราเห็นใน part การแสดงของน้องเราเห็นใน part โชว์ของน้อง
โห ใช่
part ร้องเพลงของน้องเรารู้สึกว่าเฮ้ยเด็กคนคนหนึ่งอ่ะคุยกับพี่อ้อมตลอดเลยว่าเด็กคนคนหนึ่งอ่ะมันเก่งจังวะ
ทำไมมันเก่งจังวะ
<laughs> แล้วเรา
มันจะร้องได้เต้นได้ มันจะ perform ได้ มันจะเล่นดนตรี่ได้
ใช
แล้วมันก็จะแบบ talk สนุกอีกหรอเฮ้ยมันเกินไปปะ
จริง แล้วเราเนี่ย <laughs> เราก็โดนตกอ่ะ 17คนวันนี้โดนตกมาก
เออที่รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยแบบเก่งมากจริงๆ ดีใจกับทุกคนมากๆนะคะ
ใช่
แล้วก็หวังว่าแบบบรรยากาศที่เราเก็บมามันก็เป็นแค่น้ำจิ้มเดียวหรอกทุกคนเพราะว่าจริงๆมันก็เป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ต่างๆ
ใช่
ด้วย
ใช่
เราแค่รู้สึกว่าอยากจะมาแบบเป็นเหมือนกำลังใจให้ทุกคนมา support ทุกคนเนาะวันนี้จริง
ก็
ๆ คือต่อให้บัตรมันจะไม่โซเอาแต่ว่าคนเยอะมาก
จริง
ในความรู้สึกเราแล้วก็ด้วยความที่ น้องจัดถึง2 รอบการแสดงอันเนี้ยมันถือว่าประสบความสำเร็จมากๆแล้วนะคะ
สองรอบ
กับฐานแฟนที่โตขึ้นเรื่อยๆหลากหลายภาษามากๆ
จริง
แล้วก็เราว่าข้อจำกัดหลายๆอย่างที่ฐานแฟนน้องอินเตอร์เยอะอ่ะก็อาจจะอยู่ใน
ใช่
live streaming จำนวนมาก
ใช่
เนาะก็แบบเป็นกำลังใจให้
เรา ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะเอาไปฉายในสตรีมมิ่งไหนบ้างก็อยากให้ทุกคนติดตามและ support ทางแกรมมี่ดีกว่า
เนาะหลาย ๆ อย่างเลย รู้สึกว่าพอได้มาดูแล้วแบบ เออไม่แปลกใจ คือตอนแรกก็มีเดาบ้างนะว่าแบบเฮ้ยน้องๆจัดคอนกันถี่มากๆมีแบบหลาย
ใช่
ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยแบบเออด้วยหลาย
มี
ๆ อย่างที่มันเกิดขึ้นในค่ายมันอาจจะมีกระแสดราม่าอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าแบบพอเราได้มาเห็นด้วยตาตัวเองแล้วมัน
มันใช่
เลิกเดาไปเลยนะแต่นี่ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดแบบอยากจะมาให้กำลังใจน้องหรือว่ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยอย่างที่เขาพูดมันจริงไหมหรืออะไรเงี้ยเรามาพิสูจน์ด้วยตาคุณเองก่อนเนาะ
ใช่เรามาดู
มาให้กำลังใจมาดูแล้วสุดท้ายจะตัดสินยังไงก็สุดแล้วแต่ทุกคนอยู่แล้วอะเนาะเออเป็นกำลังใจให้น้องๆทีมงานทุกคนนะคะ
ใช่
แล้วก็ทีมเบื้องหลังศิลปินทุกคนเลยทำได้ดีมากๆที่ได้เจอเฮ้ยได้มาดูงานครั้งนี้เหมือนกันรู้สึกยังไงก็มามอยกันได้นะคะ
คอมเมนต์มา
เจอกันใหม่ LL ครั้งหน้าจ้า